เตรียมตัวเข้าสู่สนามการแข่งขันสุดตื่นเต้น แฟนบอลชาวไทยตื่นเต้นใจได้เลยเพราะคู่ไฟยักษ์ใหญ่ในไทยลีกกำลังจะปะทะกัน นครราชสีมา เอฟซี กับการท่าเรือ เอฟซี พร้อมให้เราได้วิเคราะห์และชมสดกันแบบฉ่ำปอด แต่รู้หรือไม่ว่าการคาดการณ์ผลลัพธ์อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในหมู่แฟนคลับ ลองมาดูกันเถอะว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในค่ำคืนนี้ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการต่อสู้กันอย่างไม่หยุดยั้ง ในหมวดข่าวทั่วไปจาก Bangkok Biz News เราได้นำเสนอข้อมูลการวิเคราะห์และชมบอลสดสำหรับแมตช์สำคัญนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2568 เวลา 18.00 นานาชาตินี่คือโอกาสที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอลไทยในการติดตามโปรแกรมบอลถ่ายทอดสดและอัปเดตผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือการที่สถิติการพบกันในอดีตอาจสร้างความสงสัยจะเป็นการพลิกสถานการณ์หรือไม่ มาดูข้อมูลสำคัญกันเลย วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลครบครันสำหรับการชมบอลสด นครราชสีมา เอฟซี พบการท่าเรือ เอฟซี ในไทยลีกซึ่งรวมถึงตารางบอลวันนี้ตารางคะแนนล่าสุดรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามผลงานล่าสุดและฟอร์มการเล่นปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีช่องทางดูบอลสดออนไลน์ฟรีอย่าง AIS Play และ Monomax เพื่อให้แฟนบอลทุกคนเข้าถึงได้ง่ายดายโดยเฉพาะผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับโลกฟุตบอลไทยจริงๆแล้วไทยลีกคือลีกฟุตบอลระดับสูงสุดของประเทศไทยที่รวบรวมทีมชั้นนำจากทั่วประเทศและนัดนี้เป็นนัดที่ 8 ของฤดูกาล 2025-26 ที่จัดขึ้นที่ณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซึ่งเป็นสนามที่มีประวัติศาสตร์และบรรยากาศที่ทำให้เกมยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก เพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพฟุตบอลไทยลีกเหมือนกับลีกใหญ่ๆในยุโรปแต่เน้นความดุเดือดและการต่อสู้แบบไทยๆที่มักสร้างความตกตะลึงเสมอตัวอย่างเช่นการท่าเรือ เอฟซี มักแสดงความแข็งแกร่งในเกมรุกขณะที่นครราชสีมา เอฟซี มีแนวรับที่มั่นคงแต่ในเกมนี้ทุกอย่างอาจพลิกผันได้หากมีผู้เล่นดาวเด่นอย่างธีรศักดิ์หรือเดนนิสโผล่มาปลดล็อกเกมและนี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้ามไปการที่ฟอร์มล่าสุดอาจไม่สะท้อนศักยภาพที่แท้จริง มาดูสถิติการพบกันในอดีตกันก่อน ซึ่งจะช่วยให้เราเห็นแนวโน้ม และที่นี่คือจุดที่เริ่มมีความขัดแย้งแฟนของทีมหนึ่งอาจโต้แย้งว่าสถิติเก่าๆไม่สำคัญเท่าฟอร์มปัจจุบันแต่จะจริงหรือ ลองดูสถิติเหล่านี้ วันที่ 1 มีนาคม 2568 การท่าเรือ เอฟซี เอาชนะนครราชสีมา เอฟซี 4-2 ในไทยลีก 1 วันที่ 19 ตุลาคม 2567นครราชสีมา เอฟซี แพ้การท่าเรือ เอฟซี 2-3 ในไทยลีก 1 วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นครราชสีมา เอฟซี เสมอการท่าเรือ เอฟซี 1-1 ในนัดกระชับมิสโมสมัสมัส วันที่ 23 เมษายน 2566 นครราชสีมา เอฟซี เสมอการท่าเรือ เอฟซี 1-1 ในไทยลีก 1 วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 การท่าเรือ เอฟซี เอาชนะนครราชสีมา เอฟซี 2-0 ในไทยลีก 1จากสถิติข้างต้นการท่าเรือดูจะมี advantage เล็กน้อยแต่แฟนบอลนครราชสีมามักโต้แย้งว่าทีมบ้านมีโอกาสพลิกสถานการณ์และนี่แหละคือส่วนที่กระตุ้นการถกเถียงจะเป็นความจริงหรือแค่ความหวัง ตอนนี้มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมซึ่งจะช่วยคลายความสงสัยได้มากขึ้นโดยอิงจากผลงาน 6 นัดหลังสุด นครราชสีมา เอฟซี ชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 3 ยิงได้ 6 ประตูเสีย 9 ประตู การท่าเรือ FC ชนะ 2 แพ้ 3 เสมอ 1 ยิงได้ 12 ประตูเสีย 6 ประตู เห็นไหมว่าการท่าเรือมีแนวโน้มในการยิงประตูมากกว่า แต่การเสียประตูน้อยกว่าอาจเป็นจุดแข็งของนครราชสีมาในเกมนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม ฟอร์มรุกอาจไม่สำคัญเท่าการป้องกันที่เหนียวแน่น อัปเดตตารางคะแนนไทยลีก1ล่าสุดก็พร้อมให้เช็คเช่นกันเพื่อให้เห็นภาพรวมของฤดูกาลนอกจากนี้ยังมีรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามโดยอิงจากข้อมูลล่าสุด นครราชสีมา FC ธนชัยหนูราช ผู้รักษาประตู บุคคอรี่เหลมดี บินมามาดู เนนาถลาลิศ จักรพงษ์แสนมหุง แนวรับ ณัฐวุฒิเจริญบุตร วิติมาติเนส กองกลาง สิทธิโชคพาโส เดยานเมเล็ก ฮิโรทากามิตะ กองหน้า เดนนิสมูริลโล การท่าเรือ FC ไมเคิลฟานเคสการ์ด ผู้รักษาประตู สุพนันบุรีรัตน์ เรบินซูลากา มาเทอุสลิน ชัยวัฒน์บุราณ แนวรับ พีรดลฉ่ำรัศมี โนโบรุชิมูระ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ กองกลาง ธีรศักดิ์เผยพิมาย บรายานเปเรีย มาเทอุสปาโต กองหน้า เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นฟุตบอลไทยลีกมักใช้ระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ซึ่งเน้นการโจมตีจากริมเส้นและผู้เล่นต่างชาติอย่างมาเทอุสปาโตมักเป็นตัวแปรสำคัญแต่จะสร้างความแตกต่างได้จริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่เปิดกว้าง โปรแกรมบอลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2025-26 ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2568 มีดังนี้ เพื่อให้ครบถ้วนลองดูนัดอื่นๆที่น่าสนใจด้วยเศร้า 18 นาฬิกานครราชสีมา FC พบการท่าเรือ FC 18 นาฬิกา 30 นาทีราชบุรี FC พบลำพูนวอริเออร์ 19 นาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดพบทรูแบงคอกยูไนเต็ด 19 นาฬิกา 30 นาที BG ปทุมยูไนเต็ดพบอยุธยายูไนเต็ด และช่องทางดูบอลสดสำหรับนัดนี้ก็มีให้เลือกเช่น AIS Play ที่ช่อง Play Sport 2 และ Monomax ซึ่งทั้งสองเป็นแพลตฟอร์มฟรีที่เข้าถึงได้ง่ายสมมติว่าคุณกำลังนั่งดูที่บ้านกับครอบครัวลองเปรียบเทียบกับการชมเกมใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีกแต่เน้นความใกล้ชิดและความร้อนแรงของฟุตบอลไทยนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนชอบมากกว่าลีกต่างประเทศ สรุปแล้วการท่าเรือดูจะมีโอกาสสูงแต่สถิติการพบกันอาจไม่บอกทั้งหมดและนี่แหละคือส่วนที่สร้างความขัดแย้งคุณคิดว่าใครจะชนะนครราชสีมาจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ด้วยสนามบ้านแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ และถ้าคุณเห็นด้วยกับฉันหรือไม่ก็บอกได้เลยฟุตบอลคือการถกเถียงที่ดีที่สุด